สวัสดีครับมาพบกับเดล ชาแนลวันนี้น้องเดลจะเล่นซ่อนแอบกับ พี่แทนอ้าวน้องเดลหมอบมาน้องเดลเป็นตัวแอบ1 2 3โอ้โหพี่แทนจะวิ่งไม่หมอบไม่ทัน เดี๋ยวนับช้าๆให้พี่แทนหมอบก่อนสิ เนี่ยก็เดลวิ่งไงก็ ตายข้างไปนับใหม่นับ1 2 1 ถึง 10นับ1 ถึง 10เดี๋ยวนับถึง10ปิดก่อนนับถึง10ถึงยัง ถึง10แล้วเอาหาที่แอนอยู่ไหน ไหนพี่แทนอยู่ไหนดูดิ ว้าวเจอไหนไหนพี่แทนอยู่ไหน อยู่แล้วเจอแล้วใครชนะ เดี๋ยวชนะโอ้โหพี่แทนหมอบไม่ดีเอาเดี๋ยวหมอบมั่งเดี๋ยวหมอบมั่ง เอาเดี๋ยวหมอบพี่แทนนับ เดี๋ยวหมอบไปดีนะเดี๋ยวพี่แทนมา เดี๋ยวหมอบเดี๋ยวพี่แทนหาเดี๋ยวหมอบเดี๋ยวคนหมอบให้พี่แทนหาลูกเออหมอบไปดี เดี๋ยวพี่แทนมาหาแล้วหมอบไปดีนะ ซ่อนแอบยังไงว่าออกมาจ้าเอ๋ หาไม่เจอ อ้าว สรุป จากการ เล่นซ่อนแอบกลายเป็นจ้าเอ๋กันไปแล้วครับ อ้าวไปนับ ให้พี่แทนเดี๋ยวพี่แทนหมอบ อย่าเดินลุยน้ำเล่นสิลูกเดี๋ยวเล่นซ่อนแอบกับพี่แทนไม่ได้อะ เดี๋ยวพี่แทนหมอบแล้วเดี๋ยวไปไหนนะ ไม่ใช่เดี๋ยวต้องเป็นคนตามหาพี่แทนพี่แทนหมอบไปแล้วหายไปแล้ว อ้าวพี่แทนอยู่ไหนนะหาพี่แทนเจอสิ อ้าว พี่แทนหมอบสนิทเลยคราวนี้หาไม่เจอด้วย เอาไม่รู้สิเดี๋ยวหายเจอที่เล่นซ่อนแอบกันนะ ไปไหนนะ อ้าวพี่แทนอยู่ไหนนะ <laughs> เอาพ่อก็ไม่รู้ก็เล่นซ่อนแอบว่าพี่แทนหายเลย หาพี่แทนไม่เจอแล้ว พี่แทนไปไหนนะสิ บอกพี่แทนดิพี่แทนเดี๋ยวยอมแพ้แล้วครับไหน ไหนพี่แทนไปหมดตรงไหนวะ โอ้โห ใครชนะ เดี๋ยวชนะ
ได้ไงเนี่ย
เดี๋ยวชนะว่ะ เดี๋ยวชนะตลอดเลยโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับน้องโมเดลเป็นคนชนะ หันมาเย่ดิเดี๋ยวชนะเย่ก่อน เย่เดี๋ยวชนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe น้องเดลด้วยนะเป็นกำลังใจให้เดลนะครับไปละบ๊ายบาย